เปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ยังมองในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ย มีแนวโน้มจะแกว่งตัว ผันผวน แต่ว่าอาจจะมีฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะสั้นนะคะ ก็ มองแล้วเนี่ยดูในเรื่องของการชุมนุม ทางการเมืองเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่น่าจะยืดเยื้อต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าได้เหมือนกันหลังจากที่ ในส่วนของหลายๆกลุ่มเนี่ยก็ มีออกมาต่อต้านพรบนิรโทษกรรมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใน ส่วนของการพิจารณาในสภาเองเนี่ยก็คงจะต้องรอขั้นตอนต่อไป ในส่วนของ การพิจารณาของวุฒิสภาต่อพรบนิรโทษกรรม ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วง สุดสัปดาห์นี้หรือว่าต้นสัปดาห์หน้า ขณะที่ถ้ายังไม่เห็นเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงมากขึ้นในส่วนของการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยก็ มองว่าอาจจะทำให้ในส่วนของตัว Safety แล้วก็ Safety Index Future เนี่ยมีจังหวะที่ดีดตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง ในวันนี้ ขณะที่ถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ แม้ว่าจะมีน้ำหนักน้อยกว่า แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยในส่วนของตัวเลขภาคการบริการของจีนที่ออกมาจาก SSBC เมื่อเช้านี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ดูจะ เป็นบวกต่อ sentiment อยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าคงต้องจับตาดูในส่วนของแรงขายของลงทุนต่างชาติเหมือนกันหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยอาจจะดูขายน้อยลงในฝั่งของหุ้น ที่ราวประมาณ700 กว่าล้านบาท แต่ว่ากลับมาขายในส่วนของ Safety Index Future มากกว่า 2,000 สัญญา ก็มองแล้วในส่วนของตัว S50Z13 เนี่ยก็ น่าจะเห็นการอ่อนตัวลงไปก่อนที่ระดับ 940 จุด แต่ว่าก็มีลุ้น rebound ที่บริเวณดังกล่าวสั้นๆได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าสถานะ short ตัว S50Z13 ให้ไปรอทำกำไรในช่วงที่อ่อนตัวลงมาที่ระดับ 940 จุด ส่วนสถานะใหม่อาจจะ trading long สั้นๆ ดักการฟื้นตัวที่ระดับ 940 จุดเช่นเดียวกัน โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 935 จุด ส่วน Gold Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะเห็นการดีดกลับได้ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แม้ว่าเมื่อ คืนนี้ก็เห็นการ ฟื้นตัวด้วย ปัจจัยสนับสนุนในเรื่องของความเห็นจากเจ้าหน้าที่เฟดที่ มองว่าน่าจะยังใช้มาตรการ QE เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องไปก่อน แล้วก็ในส่วนของแรงซื้อคืนที่มีเข้ามาในช่วงวัน2วันนี้หลังจากที่ราคาทองคำสปอต ลงไปใกล้ระดับ 1,300 เหรียญ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าตลาดน่าจะยังเฝ้ารอดูในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร แล้วก็อัตราการว่างงานที่จะมีการรายงานออกมาในวันศุกร์เพื่อ หาสัญญาณในเรื่องของทิศทางการดำเนินนโยบาย QE จากเฟดอีกครั้ง ดังนั้นจึงมองว่ากรอบการดีดกลับเนี่ยยังน่าจะติดแถวระดับ 1,320 ถึง 1,325 เหรียญสำหรับในส่วนของราคาทองคำสปอต แม้ว่าถ้าดูในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ยยังคงเห็นแนวโน้มมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงได้อีกเหมือนกัน แล้วก็ เป็นแรงหนุนต่อตัวราคา Gold Future อยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่า มองว่า ถ้ามีจังหวะที่ดีดตัวขึ้นไปแถวระดับ 19,800 บาทสำหรับในส่วนของ GFZ 13 น่าจะเป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถาชาช็อตมากกว่า ยังมีโอกาสเห็นการอ่อนตัวลงมาทดสอบระดับ 19,500 บาทอีกครั้ง อย่างไรก็ตามให้ตัดขาดทุนเหนือระดับ 19,850 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยแม้ว่าจะได้แรงหนุนจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงไปแตะระดับ 31.30 บาท แต่ว่าถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ในส่วนของราคาช่วงเช้านี้เนี่ยอยู่เหนือระดับ 106 เหรียญ ยังมีโอกาสที่จะดีด ตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 107 เหรียญ แต่ว่ายังไม่น่าจะผ่านบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้เนี่ยได้รับแรงกดดันจากคาดการณ์ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐ คาดว่าจะพุ่งขึ้นประมาณ 1.8 ล้านบาร์เรล แล้วก็มองว่าตลาดเองยังจับตาดูในส่วนของ ทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในแถบยูโรโซน แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจจากสหรัฐอยู่ด้วย ฉะนั้นเนี่ยจึงมองว่า ถ้ายังไม่เห็นปัจจัยอะไรใหม่ๆที่ เป็นบวก แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเนี่ยก็มองว่าโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาทดสอบระดับ 105 เหรียญก็ยังมีค่อนข้างมากเหมือนกัน ฉะนั้นแนะนำให้ไปรอเปิด short BRX 13 บริเวณ 3,340 ถึง 3,360 บาท วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 3,365 บาท ส่วน USD Future เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะ อิงในทางขึ้นในช่วงนี้ มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบระดับ 31.50 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐอีกครั้ง แม้ว่าในส่วนของตัวดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยในช่วงเช้าจะเห็นการอ่อนตัวลงเล็กน้อย แต่ว่าถ้าดูปัจจัยในประเทศเองเนี่ยในเรื่องของการเมืองยัง มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของค่าเงินบาทให้อยู่ในแนวโน้มอิงทางอ่อนค่าต่อ แนะนำให้เก็งกำไรในฝั่งรอง USDX 13 โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 31.25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ